ไปไปไปมาทางนี้เว้ย
ไป เย้ย กูเกลียดที่นี่ชิบเป๋ง แกมองอะไรของแกให้ฟันแหลม หุบปาก ชูมือขึ้นห้ามใครขยับทั้งนั้นแหละนั่นนายทำอะไรของนายน่ะ
กูเล่นโดต้าสองอยู่มั้ง
เอาล่ะพวกสถานนี้เป็นสถานที่คุ้มกันแน่นหนาเราต้องใช้เครื่องเจาะขนาดใหญ่เพื่อจะเจาะตู้เซฟเข้าไปได้
โอเค
ติดตั้งเรียบร้อย นายต้องรอฉันเล่นแน่ ห้ามใครขยับทั้งนั้นแหละ และหุบปากด้วย กูบอกว่าอย่าลุกขึ้นมาไง นี่คือคำเตือนครั้งสุดท้ายของฉัน ถ้าแกลุกขึ้นมาอีกครั้งฉันจะพาอาเบะมาตุย
โอ้อะไรทีมขากู ฉันบอกแล้วไงว่าเรามาสเตล
ลงมานอนกับพื้น
เฮ้ยเดี๋ยวนั่นนั่นมันเสียงอะไรนะ สงสัยคนขี้แตกอยู่ข้างๆห้องกูแน่เลยเฮ้ยสวยแล้ว
กูต้องเหม็น
ตายแน่ฮะ อะไรโถพวกไปเตรียมชุดเกราะให้ดี เฮ้ยนั่นใครนะ แกคิดจะลองดีกับฉันเหรออย่าเข้ามานะ
เป็นไก่ที่แย่นะ
เรียบร้อย
แม่งอะไรกันนักหนา
ตอนนี้พายุเข้ามาหนักมากถึงเวลาขโมยของบ้างแล้วล่ะพวก ไม่ขโมยแล้วเครื่องเจาะแม่งห่วยแตก เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ยน่าเกลียดดิ เออต้องการนี่เหรอ
ลุงนี้ฉันไม่น่ากินพิซซ่าเลย
เสียงอะไรกันวะ อ้าว สวยหนักกว่าเก่า เอาพิซซ่ามาให้ฉัน อ้าว อ้าวเอาไม่นะ
มันบีบคอกูอีกแล้ว
ฉันบอกให้หมอบลงไปกับพื้นไงไอ้บ้าไอ้ปลอดภัยใช่ไหม กล่องพยาบาลอยู่ตรงนี้
ฉันว่ามันเป็นวอลสื่อสารได้นะฉันรู้
แกอยู่ไหนว่ามานี่เดี๋ยวนี้
ได้เลย
ฉันเจอตู้เซฟแล้วเยี่ยมเลย โอเคมาดูกันสิว่ามันจะมีของดี เอาพระเจ้าอะไรกันเนี่ยของดีชะมัดเลย
นั่นแหละเยี่ยมมากเลยพวก
นี่มันแย่ที่สุด
โอ้ยฉันยังปวดขี้อยู่เลย